วันนี้เราจะมาแกะกล่องสมบัติกันยาฮ่ามีอะไรมาดูกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ไบค์จะมาแกะกล่องสมบัติ ซึ่งกล่องสมบัติในวันนี้นะครับ มาจากเรื่อง One Piece นั่นเองนะครับ ก็จะมีลูฟี่นั่งอยู่บนกล่องสมบัติแบบนี้ กล่องสมบัติอันนี้นะครับ เป็น feel ถังข้าวโพดนะครับของ One Piece Film Red นะฮะ แต่อันนี้จริงๆแล้วเขาเป็นอันนี้สิ่งนี้อ่ากระปุกออมสินนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยว้าเปิดเลยเปิดเลยยังไม่เปิดก่อนนะฮะ วันนี้เราจะมาแกะของซึ่งข้างในมีสมบัติอลังค่ามากๆในตอนนี้นะครับ จะเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะอ่ะเดากันไว้ก่อนพิมพ์กันไว้ก่อนนะฮะ แต่ว่าก่อนรีวิวอันนี้ขอโชว์อันนี้ก่อน แน่อันนี้นะครับก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับ <laughs> เป็นโปสเตอร์นะครับ One Piece Film Red มีลายเซ็นนักพากย์ อันนี้ดีใจมากนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นคนชอบเก็บนะครับลายเซ็นของเรื่องที่พี่ไบร์ทเนี่ยกำกับอยู่แล้ว พี่ไบร์ทกำกับเรื่องไหนเนี่ยพี่ไบร์ทก็จะทำโปสเตอร์นะครับไปให้นักพากย์เซ็นแต่อันเนี้ยเป็นโปสเตอร์ของแท้ด้วยนะของแท้ของไทยนะครับ แล้วก็มีนักพากย์ที่มาร่วมให้เสียงเนี่ยเขาเซ็นไว้ให้นะครับ จริงๆรู้สึกว่าจะยังไม่ครบนะ เดี๋ยวค่อยไปทำตามล่าอีกทีนึงนะ แต่โหคิดว่าน่าจะยากประมาณหนึ่งกว่าจะครบนะครับเจ็ดสิบลายเซ็นนะอ่ะมารีวิวกันต่อกับกล่องสมบัติอันนี้นะครับ กล่องอันนี้ก็จะได้มาจากพี่ก๊อฟแจมนะครับ ซึ่งพี่ก๊อฟบอกว่าหายากมากๆนี่คือไปหามาให้เลยนะต้องขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับ ส่วนของที่หายากที่อยู่ข้างในณตอนนี้นะครับ ก็คือคือคือการ์ดนั่นเองที่ไปรีวิวไปวันก่อนนะครับ คือตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ เท่าที่จำได้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะเข้าที่ประเทศไทยนะครับ แค่แปดสิบเอ้ย แปดพัน ชุด แปดสิบ เลยล่ะ แปดสิบ นี่คือหายากมากแล้วนะ แปดพัน ชุดนะครับ แล้วก็อยู่ในรอบที่เป็นสัปดาห์ที่สองเนี่ยแค่ สองพัน ชุดเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ซื้อทันไหม พี่ไปซื้อทันสามซองที่วันก่อนไปโรงหนังมา แต่อันนี้เนี่ยไม่ทันก็เลยไป resale จนเอามาอยู่ในกล่องสมบัติพิเศษอันนี้ท่าดา ได้มาทั้งหมดสามซองด้วยกันนะครับ ก่อนจะแกะก่อนจะแกะนะครับอ่ะให้ดูชัดๆนะฮะกับนี่กระปุกออมสินนะครับลูฟี่นั่งอยู่บนกล่องสมบัตินะครับ สวยมากคือแบบไซส์มันดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ texture ของตัวกล่องสมบัติเนี่ยดีมากๆเลยนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่มีสติกเกอร์ของทางโตเอแอนิเมชันด้วยนะครับ ก็คือของแท้แน่นอนนะฮะของแท้แน่นอนนะฮะส่วนสมบัตินะครับมาพร้อมกับนี่เลยนะครับเป็นการ์ดลุ้นสามซองนะครับ เท่าที่รู้ตอนนี้ตัวโซโลที่เป็นการ์ดสีดำเนี่ยราคาขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อย บาทแล้วแค่ใบเดียวเลยนะ ส่วนตัวการ์ด ultra rare นะครับก็คือที่เป็นเซตเนี้ยเนี่ยเซตอุตะน้องน้องอุตะคนนี้นะครับ จริงๆก็จะมีตัวแชงส์กับลูฟี่ด้วยนะครับ ซึ่งพี่ไบค์ก็ยังไม่ได้มาแต่แอบไปสั่งแยกมาแล้วสองตัวละครนะครับเพื่อเอามาให้ครบตัว ultra rare สามตัวนะครับแต่ที่หายากกว่า คือพวกนี้นะคือคือพวกการ์ดดำอย่างเงี้ยหายากกว่านะครับเพราะว่าเขาการันตีว่าในหนึ่งซองเนี่ยจะได้ ultra rare อยู่แล้วนะฮะอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่เนี้ยไปสั่งลูฟี่กับสั่งแชงส์แยกมาแล้วไม่รู้ว่าแกะสามซองนี้จะได้จะได้สามตัวละครนั้นหรือเปล่าแต่คราวที่แล้ว ultra rare คือได้อุตะสามตัวเลยนะฮะเอาเลิกเอาใช้ซองแรกนะครับก็ขอให้ได้โซโลสักหนึ่งเราที่เป็น main โซโลแต่โซโลไม่ออกให้เราเลยนะครับเปิดเลยดีกว่าอ่ะทีละใบแล้วกันนะทีละใบแล้วกันใบแรกนะฮะจะเป็นใบปกติธรรมดาได้ทะดา ว้ายได้นามิ ได้นะเปียกนะครับ <laughs> คือเราติ่งนักพากย์ไงนามิมาหนึ่งนะฮะสีฟ้าต่อไปเป็นการ์ดสีแดงวิ้งวิ้งนะฮะการ์ดสีแดงวิ้งวิ้งเป็น ซันนี่นะครับได้น้องซันนี่น่ารักมากเป็นวิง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 นะครับอันนี้น้องหลินพากย์ด้วยน่ารักที่สุดเลยนะ ultra rare ของเราถ้าเป็นอุตะก็คือแบบอุตะรักเรามากจริงๆนะฮะ <laughs> หนึ่งสองสาม อุตะรักเรามากจริงๆนะฮะได้น้องอุตะมาอีกหนึ่งใบตอนนี้รวมแล้วพี่ไว้มีอุตะสี่ใบ <laughs> ซองต่อมานะครับค่อยๆตัดก่อนนะค่อยๆตัดก่อนใบแรกนะฮะใบแรกใบแรกอ่ะใบนี้นะฮะใบแรกเป็นสีฟ้าๆนะสีฟ้าๆเป็นใครใครเอ่ยใครกันโอ้ ลูฟี่นะครับนะได้ลูฟี่นะครับก็คือได้พี่จูนนั่นเองนะครับลูฟี่ของเรานี่แต่ว่าตัวนี้เป็น normal นะครับแต่ก็เหมือนว่าลูฟี่น่าจะหายากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับมาต่อใบต่อมานะครับอุ้ยเป็นวิงอีกแล้วว่าเราอยากได้การ์ดดำอ่ะ เราอยากได้การ์ดดำเป็นใครโอ้ เป็นจินเบนะคะเป็นจินเบวิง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 แบบนี้นะครับและใบ ultra rare ของเรานะครับเป็นลูฟี่ไหม <laughs> อุตะเนี่ยรักเราจริงๆ <laughs> คือจะบอกว่าช่วงนี้เราก็อินอุตะแหละเราก็อินอุตะเราอินอุตะมากๆเลยแหละเอาจริงอุตะไม่ควรจะอินกับเราขนาดนี้ไหมเพราะว่าอุตะมาเยอะมากๆจริงๆนะครับห้าใบแล้วครับน้องๆ <laughs> โอ้ my god ต่อนะฮะต่อนะฮะอันนี้เป็นซองสุดท้ายแล้วซองสุดท้ายแล้วนะฮะโอ้โหอันนี้คือความสุดสนุกซองละห้าร้อยบาทนะครับอุ้ยพี่โกรู้เลยเหรอว่าซองเท่าไหร่โอ้ my god <laughs> อันนี้ราคา resale มาแล้วเนี่ย <laughs> ชึบใบแรกนะฮะสีฟ้าสีฟ้าเป็นไข่โอ้พระเจ้าจินเบย์จินเบย์จินเบย์นะครับจินเบย์ถ้าเกิดว่าได้จินเบย์ทั้งตัววิงแล้วก็ตัว normal นะฮะนี่ถ้าเกิดสีดำได้จินเบย์อีกอันหนึ่งนี่คือกรี๊ดเลยนะใบต่อมาดำไหมดำไหมเฮ้ยน้องๆใบสีดำอ่ะพี่ใบได้ใบสีดำดำใครใครอ่ะ อ๋อได้อุซบนะคะได้อุซบแผ่นสีดำนะครับตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะคือพวกตัวดำหายากนะครับมาดูที่ยากจริงๆยากจะกลายเป็นตัวอื่นยากจะกลายเป็นคนอื่นนะมาดูกันพร้อมนะพร้อมไหมพร้อมไหมถ้าเป็นอุตะนี่คือกรี๊ดเลยนะคือกรี๊ดแบบว่ากรี๊ดเลยอ่ะ หนึ่งสองสามถ้าเป็นอุตะนี่คือกรี๊ดเลยนะ
ถ้าเป็นอุตะนี่คือกรี๊ดเลยนะ
Oh my god Oh my god พี่ไบร์ทซึ่งมีอภิมหาอุตะหกใบนะฮะเท่ากับว่าพี่ไบร์ทมีอุตะตอนนี้นะมีอุตะ ultra rare เนี่ยหกใบนะไปอยู่ในกระเป๋าไปอยู่ในกระเป๋าสะพายสองใบนะเอาไว้แบบว่าถือติดตัวตอนเนี้ยเอาการ์ดวันพีซติดตัวไปทุกๆที่เลยเผื่อเจอใครขอแลกนะฮะถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเราก็จะยอมแลกนะฮะนี่ดูสิเอ้ยอุตะรักเราจริงๆนะเนี่ยรักแบบรักจริงๆอ่ะเออนะฮะไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าก็เป็นตัวละครที่ชอบมากๆนะตอนนี้นะฮะคอมล่าสุดที่เพิ่งซื้อมาก็ตั้งชื่อว่าอุตะเรียบร้อยแล้วนะฮะบอกให้ทุกคนช่วยตั้งชื่อแต่ว่าไม่ใจจะตั้งชื่อแล้วว่าชื่ออุตะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้พี่ไอ้กล่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาไว้ใส่ของไม่ใส่เงินอะพี่จะเอาไว้ใส่พวกเก็บพวกการ์ดที่เราชอบอะไรแบบนี้นะครับมันคือแบบไซส์มันเก็บการ์ดแบบได้ประมาณสามแถวอะพอดีเลยนะครับน่ารักมากๆเลยอันนี้ก็ขอบคุณพี่ก๊อฟกับพี่โจ๊กด้วยนะครับส่วนการที่ซ้ำมาเอาไงดีอะปล่อยดีไหมอะเอาไว้ติดตามในเพจแล้วกันใครอยากได้ก็ทักมาในเพจแล้วกันนะฮะโอ้ โอ้พี่โก
ว่า
ได้อุตะซ้ำหมดเลย
กับอันเดิมที่เคย
ultra rare ultra rare คืออุตะหมดเลยคือ ultra rare เนี่ยมันมีทั้งหมดสามใบมีแชงส์มีลูฟี่แล้วก็มีอุตะ
อืม
ก็คือหกซองที่แกะมาตอนนี้ได้อุตะหมดทั้งหกซองเลย
เฮ้ยได้ซันนี่ด้วยเหรอ
ได้ซันนี่ด้วยเป็นการ์ดอันนี้น่าจะเป็น rare หรือ super rare นี่แหละนะสวย
อ๋อเป็นแบบวิงวิงใช่ไหม
ใช่เป็นแบบวิงวิงน่ารักน่ารักนะครับใครมีโซโลอยากจะแลกอุตะนะฮะเอามาแลกได้เลย <laughs> อันนี้คือหัวเราะชั่วร้ายนะฮะอ่ะวันนี้ขอตัวลาแค่นี้กันดีกว่านะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับพากย์ไทยของ One Piece Film Red นะฮะพี่ไว้ตั้งใจทำผลงานออกมาให้น้องๆแฟนคลับให้พี่ๆแฟนคลับให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกๆคนเลยนะฮะยังไงก็อยากให้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์ยังฉายอยู่นะครับวันนี้มีทั้งแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ มีทั้ง ไอแม็กซ์ นะฮะแล้วก็บอกเลยว่าทั้งเวอร์ชันซับไทยเวอร์ชันพากย์ไทยดีไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะฮะที่สำคัญทั้งภาพเสียงเพลงคือจัดเต็มจริงๆนะฮะยังไงอย่าลืมไปดูกันให้ได้นะวันนี้นะฮะพี่ไบค์คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะยังมีคลิปอื่นๆให้ดูอีกมากมายที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่ไบค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย信じたいだこの未来を。 <laughs>